สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีกางเกงยีนมาให้ดูนะครับ กางเกงยีนที่ผมใส่ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมของกลุ่ม Denim Day นะครับ เอ่อ เป็น DRIFT 925 ผ้า อ่า DRIFT 925 ริมแดง 25oz ผมใส่ร่วมกิจกรรมของกลุ่ม Denim Day นี่นะครับ วันแรกที่ผมใส่ คือวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา ฟีลลิ่งการใส่ ผ้า ผ้าไม่แข็ง แต่หนา เส้นด้ายใหญ่ เส้นด้ายใหญ่ แต่ไม่แข็ง เป็นแบบหนานุ่ม ใส่ ใส่ ใส่สบายนะ ข้างในลื่นๆ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บครับ ตัวนี้เป็นทรงกระบอก กระบอกตรง จากทางแบรนด์ DRIFT เป็นผ้า Indigo X Indigo ครับ เป็นย้อมสี Indigo ทั้งนอกและใน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ สีมัน ผมว่าเฟดจะออกมาสวยนะ ผมคิดนะ วันนี้ขอบคุณมากครับ